สวัสดีครับ ผมช่างรถขุด คูโบต้าเกียงหนองคาย วันนี้จะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษารถขุดเบื้องต้นครับ ครับ เรามาเริ่มจากการตรวจเช็ควัดระดับน้ำมันเครื่อง การเช็คดูระดับน้ำมันเครื่องต้องให้อยู่ขีดบนถึงจะอยู่ในค่ามาตรฐานห้ามต่ำกว่าขีดล่าง ตอนนี้อยู่ที่ระดับขีดบนคือ มาตรฐาน ต่อมาเรามาเช็คระดับน้ำหล่อเย็นในถังพักหม้อน้ำ ค่ามาตรฐานต้องเติมอยู่ที่ขีดบนไม่ต่ำกว่าขีดล่าง ขณะนี้น้ำในถังพัก จะถึงขีดล่างเราควรเติม เติมเพิ่ม โดยใช้น้ำยาหล่อเย็นของคูโบต้า เติมเพิ่มให้อยู่ขีด ข้างบน ในระดับมาตรฐาน ต่อมาเรามาเช็ค กรองดักน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำปนลูกลอยสีแดงจะลอยขึ้น กรณีที่มีน้ำปน เราต้องทำความสะอาดโดยขั้นตอนแรกก็คือปิดก๊อกวาล์วน้ำมันก่อน สองเราเปิดคายเกลียวเพื่อเอา กรองดักน้ำออกมาล้างทำความสะอาด พอล้างทำความสะอาดเสร็จเราประกอบกลับเข้าที่เดิม โดยขันเกลียวเข้า แล้วเปิด ก๊อกดักน้ำก๊อกวาล์วน้ำมัน เพื่อให้น้ำมันวิ่งเข้าสู่ระบบ ต่อมาเรามาเช็ค ทำความสะอาดกรองอากาศ โดยเปิด จะมีที่ล็อกอยู่สองที่ พอดึงฝาออกมา แล้วก็ดึงกรองอากาศ เราจะเป่าทำความสะอาดกรองอากาศลูกนอก โดยใช้ลมเป่า พอเป่าเสร็จเราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม โดยสังเกตวิธีการใส่ ห้ามใส่กับด้าน เราจะเอาด้านที่มีรู ของกรองอากาศตัวในเข้าไปก่อน จากนั้นตามด้วยกรองอากาศตัวนอก เข้าไป และฝาครอบสังเกตดูลูกศร ให้หันลูกศรขึ้นข้างบน แล้วก็ล็อก ต่อมาเรามาเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกในถัง ระดับมาตรฐานต้องอยู่ระหว่างกึ่งกลางของวงกลม เรามาเช็คจุดอัดจระบี จระบีสามจุดก็คืออุดอัดของชุดสวิงอาร์ม และจุดต่างๆตามสลักบูทและสลักปุงกีหลังจากเราตรวจเช็คการบำรุงรักษาเสร็จ ผมจะมาแนะนำตารางการเปลี่ยนถ่าย ซึ่งจะมีติดอยู่ข้างรถขุดทุกรุ่นสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆสองร้อยห้าสิบชั่วโมง การทำความสะอาดกรองอากาศ หรือเปลี่ยนถ่ายกรองอากาศจะเปลี่ยนทุก หนึ่งพัน ชั่วโมง การเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกจะเปลี่ยนทุก หนึ่งพัน ชั่วโมงสำหรับการแนะนำการบำรุงรักษาเบื้องต้น ก็จบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ